ที่รักนายกนะครับผม เฮ้ ฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลา เย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาตัวถวยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจ นั่งบนหลังควายควายก็และเล็มหญ้า นั่นกบร้องอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องช้าเมื่อเวลาฝนรำ นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็มาตอนจะค่ำลมทุ่งพัดชอยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด อีกสักรอบก็แล้วกันสำหรับชมทุ่งเมื่อกี้สนุกกับคุณอาไปแล้วนะ นกกระยางอย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฟังลำประโดงสาวยังคงลอยคอ มันหมายใจปองเธอได้นวลเนื้อทอง น่าร้องผิดเขียวเหลืองก่อน ทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็นไม่ผิดไม่ใช่ตีฮะ ผิดตั้งแต่ประกวดแล้ว มันหมายใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งคงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็นขอบคุณท่านสมชายด้วยนะครับขอบคุณพี่สาวด้วยครับ